กราบสวัสดีป้านาอา สาวน้ำมนต์คนขายไข่ทุกท่านนะครับนี้เราจะมารีวิว vivo y31 นะครับซึ่งเป็นตัวเกือบเล็กสุดนะครับมีเล็กกว่านี้ตัวหนึ่งก็คือ y21 ความจริงเนี่ยตัวนี้เนี่ยออกมานานแล้วนะประมาณเดือน9นะฮะนี่ปีใหม่แล้วเรา <laughs> คือเราเพิ่งได้ไงครับอ่ะ มาดูวัสดุกันก่อนนะครับวัสดุเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกนะครับก็ด้านหลังเป็นพลาสติกมันวาวหน่อยนะครับเป็นรอยนิ้วมือง่ายด้านข้างก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมแกนกลางเนี่ยเป็นอลูมิเนียมแล้วก็ขอบข้างนี้เป็นพลาสติกประมาณนี้เดี๋ยวแงะฝาหลังให้ดูหน่อย แน่นมากนะครับ ตะเข็บเนี่ยทหารเยอะเหลือเกินนี่ตะเข็บชายแดน <laughs> เนี่ยครับก็ประมาณนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกล้องแล้วก็แฟลชนะครับเพิ่ม micro SD card ได้ถึง128 กิกนะครับใส่ได้2ซิมเป็น 3G หมดเลยแบต 2,100 มิลลิแอม ปิดเข้าไปลำโพงก็อยู่ตรงนี้แงะไม่ยากนะครับแงะไม่ยากแต่ว่าค่อนข้างที่จะแน่นเลย นะครับสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นตุ่มอยู่นะครับเนี่ยเป็นตุ่มอยู่ตุ่มนี้มีไว้ทำอะไรมีไว้ใส่น้ำครับทุย <laughs> ไม่ได้มีไว้ใส่น้ำตุ่มเนี่ยเอาไว้เวลาเราวางเครื่องไว้กับพื้นนะครับไม่บังลำโพงนั่นเองด้านบนก็เป็นกล้องหน้านะครับความละเอียด2ล้านลำโพงสนทนาแล้วก็พวกเซ็นเซอร์นะครับต่างๆไม่มีไฟแจ้งเตือนนะครับด้านบนก็เป็นแจ็ค 3.5 ตูดนะครับงามงอนซะเหลือเกิน <laughs> ตูดก็เป็นที่ชาร์จไมโคร USB แล้วก็ไมค์นะครับตัวนี้มีไมค์มาตัวเดียวนะตรงนี้ไม่มีไมค์มานะครับไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาแล้วนี้ก็จะเป็นปุ่มทัชสกรีนนะครับด้านล่างซึ่งไม่มีไฟนี้ด้านนี้ก็เป็นปุ่มกดแล้วก็ปุ่มล็อกด้านนี้เนี่ยเรียบๆไม่มีอะไรเลยงานประกอบเนี่ยดีนะครับแน่นปึกๆนะครับถือว่างานประกอบเนี่ยผ่านอยู่แล้วนะครับ vivo เนี่ยไว้ใจได้เดี๋ยวก็จะมาดูหน้าจอแล้วก็ home screen กันนะครับเปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่องมา home screen ครับเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ vivo เนี่ยจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เนี่ยอย่างนี้หมดเลยนะครับ ไอคอนอะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ touch screen เนี่ยลื่นปื๊ดนะครับไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว ค่อนข้างที่จะคล้ายกับ iOS นะครับคือใช้ง่าย home screen เขาเนี่ยใช้งานง่ายนะครับไม่มีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเช่นเคยนะฮะ touch screen เนี่ย ลื่นโคตรนะครับ touch ปุ๊บเนี่ยลื่นไปดาวอังคารกันเลยทีเดียวณจุดๆนี้ฮะจะเห็นได้ว่าเนี่ย smooth มากไงเรื่อง touch screen เนี่ยหายห่วงนะครับ วีแวตัวนี้หน้าจอเนี่ยคมกริบ ด้วยเป็นจอ HD ขนาดหน้าจอเนี่ยเล็กนะครับ 4.7 นิ้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เม็ดพิกเซลเนี่ยดูมันชิดๆติดๆกันนะครับแน่นเอียดจอเนี่ยจะเป็นโทน warm หน่อยนะครับคือเหมาะสำหรับคนที่จ้องนานๆนะครับจะไม่ปวดตาอาจจะมีปัญหาหน่อยตอนดูภาพใครจะแต่งภาพในมือถือเนี่ยจะปรับแต่งสีอะไรเนี่ยเผื่อไว้สักนิดหนึ่งสำหรับเรื่องจอเนี่ยถือว่าผ่านค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยแหละว่าคุณต้องชอบแน่นอนนะครับรู้สึกได้เลยว่าจอมันคมนะมันดูแล้วมันสบายตานะครับด้านมัลติมีเดียฟังเพลงเนี่ยตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าโหดมากเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะใสแล้วก็เคลียร์มากอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับหูฟังที่แถมมาไม่กากเลยหูฟังตัวนี้บอกเลยว่าไม่กากนะครับคือ หลายคนยังไม่รู้คล้ายกับของ iPhone นะครับคล้ายมากคือเวลาคุณใส่เนี่ยสายเนี่ยเวลามันยับยับยุยี่ออกมามันจะคลายตัวได้ไวมากอันนี้เป็นข้อดีของสายของมันนะครับสายมันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคุณภาพเลยฟังก็เป็นประมาณนี้ฟังเพลงแต่ฟังเสียงจากลำโพงนะครับเปิดครึ่งหนึ่งนะ เปิดให้หมดเลยแล้วกัน เป็นไงครับ คุณเจมส์รู้สึกไงบ้างครับ เสียงนี่ สุดตีนครับบอกเลยว่าลำโพงเนี่ยไม่กากครับสุดตีนจริงๆค่อนข้างมั่นใจว่าในเรทราคา 4-5 พันเนี่ย กินขาดแน่นอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบ่นมาว่าลำโพงมันเบาไปหน่อย ก็ฟังดูแล้วกัน ส่วนตัวแล้วเนี่ยมองว่ามันไม่ค่อยเบานะ มันเบาแหละมันเบานิดนึงคือผมอะ ไม่รู้ดิพี่แพมบอกว่ามันเบาไปนะครับแต่ว่าผมเนี่ยบอกว่ามันพอดีแล้วแหละก็แล้วแต่คนละกันสำหรับผมแค่นี้พอแล้วนะครับพอแล้ว เปิดให้สุด เปิดสุดเนี่ยเสียงไม่แตกนะครับใสมาก เสียงใสไม่พอมีเบสมีแหลมมีกลางครบ ถือว่า ในด้านการฟังเพลงเนี่ย vivo ไม่ทำให้เสียชื่อครับสุดยอดมากการฟังเพลงจากหูฟังเนี่ยเต็ม10ผมให้9เลยอะในเรทราคานี้นะผมว่ามันดีมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวจะมาเล่น YouTube ให้ดูกัน สีแดงดูสีแดงนะครับพาไปดูรายการที่ดีที่สุดในโลก <laughs> Y51 ดูสีดำ ปืดครับ
งานประกอบได้ดีนะครับ
ฟัง
เพิ่นว่า เนาะ
นะครับ
จักจิว่าจากใดเนาะดีแห้งเลยเบิ่งงานกรอบแต่ละจุดแต่ละสิ่งเนาะแต่ละโตนี่ฝังลึก
เสียงดีมากนะครับเสียงดีมากแล้วก็มีตุ่มตรงนี้นะครับ กันเวลาแบบเราวางเครื่องเนี่ย
บ่แม่น
วางเครื่องเนี่ย
ฝังลึกลงไปคันแค่หนา
เสียงก็ยังออกนะครับเพราะว่าตุ่มเนี่ยมันรองไว้ไม่ให้ลำโพงเนี่ยมัน
ใจผู้ใดเนาะ
บัง นะครับ กับพื้นเนี่ย
ถัดมาด้านข้างนี่ อัน
เล่นได้ความละเอียดสูงสุดเนี่ยที่ 720p
แต่ถัด็มาจากพลาสติกนะครับมันจะเป็น
ก ประมาณนี้ นะครับ ภาพเนี่ย
โลหะเบิดเลยนะครับมันจะมีลายที่เป็นอัน
ก็อย่างที่เห็นครับ สุดมาก ครับ
ขุดหลุมลึก
เหมาะมากกับการที่จะเอามาดูหนังฟังเพลงนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบจะดูหนังแบบจริงๆจังๆนะ ผมว่าหน้าจอ 4.7 เนี่ยมันไม่ค่อยตอบสนองเท่าไหร่ ผมว่าใหญ่กว่านี้เนี่ยอาจจะดูสนุกกว่า แบบดูหนังแบบให้ฟินเลยเนี่ย เอาใหญ่กว่านี้นะครับ สัก 5 นิ้วเนี่ยกำลังโอเคนะครับ 5.5 เนี่ยโอ้ใช้ได้เลย ข้อดีอีกอย่างนึงคือจอมันเนี่ยเป็นจอเหลืองทำให้แบบเวลาเราดูวิดีโอนานๆเนี่ยเราไม่ปวดตา
ไปนะครับ นิดหน่อย
มันดูได้นาน จอมันจะออกเหลืองๆหน่อยนึง
หูซาก ข้างหลังนี่
ก็ประมาณนี้ฝากตามฝาก subscribe กันด้วย channel ดีๆนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมัลติมีเดียมาถึงเรื่องกล้องกันบ้าง vivo เนี่ยกล้องหน้านะครับไม่ทำให้คุณเนี่ยผิดหวังอยู่แล้ว กล้องหน้าเนี่ยความละเอียด 2 ล้านก็จริงนะครับแต่ว่าคุณภาพเนี่ยผมว่าสูสีกับ J2 ของ Samsung เลย เก็บแสงได้ดีมากโหมด Beauty เนี่ยของเขาเนี่ยปรับได้ครับโหมด Beauty เขานี่ไม่ต้องพูดเยอะนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้ว อาจจะติหน่อยนะครับเซลฟี่ตอนกลางคืนเนี่ย noise ก็จะเยอะอัดวิดีโอเนี่ยถ้าเกิดกลางวันเนี่ยเกิดแสงพอเนี่ยเห็นได้ว่าลื่นครับแต่ถ้าเกิดอัดวิดีโอตอนกลางคืนเนี่ย frame rate จะตกแบบตกเยอะมากอ่ะค่อนข้างที่จะหน่วงงานวิดีโอเนี่ยแย่เลยนะครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยถือว่าสอบตกกับวิดีโอแล้วกันเนี่ยถ้าถ่ายรูปเนี่ยถือว่าผ่านมาดูกล้องหลังกันบ้างกล้องหลังเนี่ยเอานาฬิกาไปแล้วกันกล้องหลังเนี่ยดีมากชอบด้วยการส่วนตัวเลยชอบสุดเนี่ยคงจะเป็นโหมด Pro เนี่ยปรับได้อย่างสากกระเบือยันเรือครกเอ้ยสากกระเบือยันเรือรบนะครับคือปรับได้เยอะมากเป็นระยะซูมนะครับหรือว่าจะเป็น white balance หรือว่า speed shutter หรืออะไรเนี่ยทุกอย่างเนี่ยคุณปรับได้หมดกล้อง 8 ล้านของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าสุดจริงๆนะครับถ่ายดีกว่า Flash Plus เนี่ยที่เป็น 13 ล้านเนี่ยถ่ายดีกว่าเยอะมากเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับเปรียบเทียบกันให้ดูเลยว่าอย่าดูแค่เลขครับกล้องเขาเนี่ยดีมากๆนะกล้องหลังเนี่ยผมชอบแล้วก็มีโหมด HDR ใบหน้าสวยนะครับโหมดเด็กลายน้ำพาโนรามามาให้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะใช้ฝ่ามือในการถ่ายได้กล้องหลังเนี่ยอัดวิดีโอได้ Full HD 1080p นะครับ30 frame rate ซึ่งกล้องหลังเนี่ยก็เหมือนกล้องหน้าเลยถ้าเกิดคุณเอาไปอัดวิดีโอตอนกลางคืนเนี่ย frame rate ตกมากนะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปขึ้นมาให้ดูนะครับเปรียบเทียบกันกับ Flash Plus คือ frame rate ตกเยอะมากนะครับค่อนข้างที่จะออกแบบแนวหน่วงเลยแหละแต่ถ้าเป็นกลางวันนะครับเนี่ยครับอย่างที่เห็นคือคุณภาพที่ได้เนี่ย สีเนี่ยตรงมากครับรายละเอียด detail เนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดครับครบกล้องหลังเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆผมให้คะแนน8เลยนะ8เต็ม10เลยผมว่ามันดีมากอ่ะดีจริงๆกล้องหน้าเนี่ยให้ประมาณสัก7ละกันแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยอัดวิดีโอได้ 480p นะครับ30 frame rate เหมือนกันโดยสรุปแล้วเนี่ยกล้องเนี่ยงานถ่ายเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยดีมากไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งเนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นกลางคืนเนี่ยกล้องหลังถ่ายภาพนิ่งได้ดีแต่ถ่ายวิดีโอได้ไม่ดี frame rate เนี่ยหลุดเลยนะครับ frame rate หลุดอยู่ในขั้นเรียกว่าขั้นหน่วงเลยทีเดียวมันไม่ smooth อ่ะ โหมด HDR เนี่ยมีเหมือนไม่มีครับ บอกเลยว่า HDR เนี่ยไก่กาละเล่มากปกติ HDR เนี่ยเวลาเราถ่ายที่มืดเนี่ย HDR ก็จะเร่งให้แสงมันเข้มขึ้นใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เนี่ยแทบจะไม่เห็นถึงความต่างเลยนะผมถ่ายมาเนี่ย HDR เนี่ยเอาเป็นว่า HDR เนี่ยไม่ work แล้วกันแต่อย่างอื่นเนี่ยอย่างโหมด Pro เนี่ยโอ้ชอบมากนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะ test เกมให้ดูกัน GPU ตัวนี้เนี่ยเป็น Mali 400 นะครับก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แหละเล่นเกมระดับกลางถึงระดับต่ำเนี่ยเล่นได้ลื่นอยู่แล้วเกมพวกเกมไลน์เกมอะไรเงี้ยสบายครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมที่เป็น3มิติที่มันค่อนข้างที่จะหนักหน่อยนะดูว่ามันเล่นได้ไหมนะครับเกมที่เราเลือกมา Future Fight นะครับเกมนี้เนี่ยเอฟเฟกต์สวยมากนะครับอยากให้ลองเล่นกันนะครับไปดูว่าเป็นยังไงนะครับเกมนี้เป็นของค่าย Marvel ให้เราเนี่ยรับบทเป็นฮีโร่นะครับตัวไหนก็ได้ที่เราชอบเนี่ยของผมส่วนใหญ่จะเล่นเป็นไอรอนแมน นะครับ แล้วก็เดอะฮักตัวแดง แล้วก็เป็นกัปตันอเมริกานี่เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เพื่อที่จะเก็บเวลนั่นเอง ไปดูกันว่ามันเล่นได้ลื่นหรือเปล่านะครับ เกมนี้เนี่ยอยากแนะนำให้ลองเล่นกันนะครับ สนุกมากนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มเล่นเป็นกับไอรอนแมนนะ ตอนเริ่มเกมเนี่ยจะกระตุกหน่อยนะครับ แต่พอคุณเล่นไปแป๊บนึงเนี่ย มันจะลื่นเห็นไหมครับ เนี่ยตอนเริ่มเนี่ยอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ แต่พอเล่นไปสักพักเนี่ยจะเห็นว่ามันเริ่มลื่นแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว สายบูนะครับ เปลี่ยนเป็นเดอะฮักแดง ตุ่ม ถอยแม่ง นี่เกมนี้เนี่ย เอาง่ายๆนะครับ เอาง่ายๆ ดูฉากนะครับ ดูฉากเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ดูไฟที่เกิดจากการเดินของเดอะฮักนะครับ เขาเก็บรายละเอียดได้ดีมาก แล้วก็ดูแสงวาร์ปครับ อ่ะ ดูแสงวาร์ป นี่เกมนี้ไม่ธรรมดานะครับ ของค่ายมาเวลเนี่ย ขอชมเขาตรงนี้เลยละกันนะครับ ว่าทำออกมาได้ดีมาก เครื่องนี้มันไหวนะครับ มันเล่นได้ในระดับที่น่าพอใจเลยนะครับ แต่ไม่ได้ลื่นปี๊ดนะ อาจจะเนี่ย ตอนเริ่มมาเนี่ย เห็นไหมครับ ตอนเริ่มเนี่ยอาจจะกระตุกหน่อยนิดนึง แต่พอผ่านจุดเริ่มไม่ได้เนี่ย ลื่นปี๊ดเลยครับ คือเล่นได้สนุกอ่ะ มันไม่ได้ลื่นปื๊ด แล้วก็ไม่ได้กระตุกจนหงุดหงิดนะครับ อย่างที่เห็นครับ สลับเป็นไอรอนแมนแล้วกัน ปืนลำแสงของอัลตรอนนะครับ เจอกับอัลตรอน ในหนังก็เจอกันนะ <laughs> เจออัลตรอนใช่ไหม สลับเป็นนี่ฮะ นี่ตัวนี้เนี่ยเวลยังกากอยู่นะครับ ความจริงถ้าเล่นจนโหดเนี่ย เล่นจนเวลเยอะๆเนี่ย ตัวนี้จะโหดมาก นี่ปล่อยลำแสง นี่เอาผิดทางสัตว์ วนก่อนวนก่อน เห็นไหมครับว่าฉากอะไรเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากนะ นี่ ตอนล่างมันสีม่วงเนี่ย เอาตอนคล้ายๆกับไอ้นั่นเลยนะ ฟรีเซอร์นะ <laughs> เคลียร์ภารกิจแล้วนะครับ อย่างที่เห็นครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลื่นแค่ไหนนะครับ ให้สัก 70% ละกัน ไม่ได้ลื่นปืดๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้กระตุกจนแบบเล่นแล้วหงุดหงิด คือมันเล่นได้ครับ มันเล่นได้ มันเล่นได้ระดับดีเลยแหละนะครับ แค่มันไม่ได้ลื่นปืดด้วยแรมมันแค่กิกเดียว GPU เนี่ยเป็น Mali 400 ซึ่งไม่ได้แรงเลย เราบอกตรงๆว่าไม่ได้แรงเลย Mali 400 เนี่ยนะครับ สำหรับตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็น คนที่เล่นเกมแบบจริงๆจังๆเนี่ยมองตัวอื่นครับ ตัวนี้ไม่ตอบโจทย์ด้านการเล่นเกมสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเกมไลน์ชอบตัวนี้แล้วเนี่ยตัวนี้มันตอบโจทย์ผมทุกอย่างชอบฟังเพลง แต่ผมเล่นเกมบ้างอ่ะเกมไลน์เนี่ยไหวครับตัวนี้เกมไลน์เกมเนี่ยอย่างเงี้ยไหวครับ พอเล่นได้เลยแหละก็หลังจากที่เล่นเสร็จแล้วแน่นอนครับ เรื่องความร้อนเรื่องการกินแบตเนี่ยก็ต้องตามมานะครับ ตัวนี้เนี่ยการจัดการพลังงานเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ แบตให้มา 2,100 เนี่ย ผมว่าวันหนึ่งนะ ถ้าเกิดไม่เล่นแบบหนักๆจริงๆเนี่ยผมว่าพอนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่เล่นโซเชียลเป็นชีวิตจิตใจเนี่ยแบบเช็คเฟซทุก 5 นาทีเนี่ยพก power bank ครับ เล่นเกมเนี่ยพก power bank ครับนะครับ มันใช้งานทั่วไปเนี่ยได้นะครับ พอแต่ว่าเล่นหนักๆเนี่ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ความร้อนหลังจากเล่นเกมเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ประมาณอุ่นๆละกันนะครับ ไม่ได้ร้อนปี๊ดนะครับ ด้วยมันเป็นพลาสติกนะครับ ก็เลยให้ความรู้สึกแค่ว่าอุ่นๆแค่นั้นเองนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ แล้วก็เวลาเล่นเกมเนี่ยจะเห็นนะครับว่านิ้วเราเนี่ยมันจะไม่บังลำโพงนะครับ มันจะอยู่ที่ร่องนิ้วพอดีเลยอันนี้เนี่ยขอชมเลยออกแบบมาดีมากนะครับ มันไม่บังลำโพงนะครับ เล่นๆไปเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับจุดๆนี้การจัดการความร้อนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ เล่นโซเชียลทั่วไปเนี่ยไม่ร้อน ถ้าเล่นเกมเนี่ยก็อุ่นๆหน่อย แบตเตอรี่วันหนึ่งพอไหม ถ้าเกิดใช้ทั่วไปเนี่ยเช็คเฟซบ้างเล่นเกมบ้างเนี่ยผมว่าพอ เกิดเล่นโซเชียลหนักๆ เกมแบบจัดเต็มเนี่ยพก power bank นะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา test ในส่วนของ GPS กันนะครับเปิดไปยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่ขึ้น ปุ๊บปุ๊บมาแล้วครับ ปุ๊บไงครับ GPS เนี่ยสุดตีนนะครับ บอกเลยจับได้ไวมากมีเข็มทิศมาด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีเข็มทิศไม้ด้วยนะครับ ขึ้นรถเมล์ในกรุงเทพเนี่ยไม่หลงแน่นอน ไม่ต้องไปถามชาวบ้านเขา เราไม่ง้อ เรามีเข็มทิศนี่จับได้ไว จับได้ค่อนข้างที่จะแม่นเลย แล้วก็จับได้หลายดวงด้วย ไงครับ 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 นี่ครับ เข็มทิศเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะไวด้วย ไปไหนกันดี ไปวัดสร้อยทองแล้วกันไปวัดสร้อยทองครับ ดูนะครับว่า GPS เนี่ยทำงานได้เร็วหรือเปล่านะครับ กดไปปึ๊ก กดปึ๊ก นับวิกันเอาเอง
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยวงศ์สว่าง 11 เข้าสู่ซอยวัดมัชฌันติการาม แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยวงศ์สว่าง 11 กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยวงศ์สว่าง
ไงครับ ไงครับ
11
ยังไม่ทันนับนะครับ เอาใหม่ เอาใกล้ๆแล้วกันนะครับ บิ๊กซีวงสว่าง กดไป จึก นะครับ one two go กด ปึ๊ก ครับ เอาวัน จันทร์ อังคาร เอา one two three กด ไปโหลด
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้
ไงครับ ไงครับ <laughs> ไวมากนะครับไวยิ่งกว่าความเร็วแสงคูณ10ยกกำลังยก15นะครับ <laughs> คือไวอ่ะ GPS เนี่ยเอาเป็นว่าผมให้10เต็ม10เลยอ่ะ เดทราคาเนี่ยผมให้10เต็ม10ผมว่ามันดีแบบดีเกินราคามากครับเข็มทิศก็มีมาให้ด้วยถ้ามาสรุปข้อดีข้อเสียนะครับของเจ้า vivo y31 กันครับข้อดีจอสวยครับคมกริบ นวลตาครับเพราะว่ามันเป็นจอแบบ warm นะครับนี่ ปรับได้สว่างกลางแดดเนี่ยเหลือๆนะครับ เสียงดีนะครับเพลงเนี่ยผมว่าในเรท 4-5 พันเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะกินขาด เอาง่ายๆเอาแค่เสียงจากลำโพงนะครับเสียงใสแล้วก็มีมิติเนี่ย เทียบกับมือถือจีนแล้วเนี่ยบอกเลยว่าคนละเรื่องแล้วหูฟังที่เขาให้มาเนี่ยไม่ใช่หูฟังกากๆนะครับบอกเลยเป็นหูฟังที่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบนะครับเพราะมันคล้ายกับหูฟังของ iPhone นะครับที่คุณชักออกมาจากกระเป๋าแล้วเนี่ยใส่ปุ๊บเนี่ยมันคลายตัวได้ไวมากไม่งองงักงักกล้องหลังเนี่ยถ่ายรูปได้สวยมากมีโหมดโปรนะครับที่ผมชอบเนี่ยของ vivo นะครับอันนี้เนี่ยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคือมัน บางทีเนี่ยเราอยากจะถ่ายแบบจริงๆจังๆบ้างอะถ่ายแบบเอาหน่อยวะจะลงอินสตาแกรมอะนึกออกไหม ขอแบบให้มันดีๆหน่อยแต่เราไม่มีกล้องโปรนึกออกไหมเราก็เนี่ยใช้เนี่ยปรับเอาอาจจะไม่ได้ 100% เนี่ยเราไม่ได้หวังอย่างนั้นเราแค่หวังว่าให้มันดูดีละกันหน่อยปรับเอาอย่างน้อยๆเบอร์หลังเยอะๆหน่อยเราก็ อ่ะก็ปรับกันไปนะครับดึงไปไว้ balance เพี้ยนว่ะดึงเอา นะครับเอ้ยภาพมันไวว่ะมึงขอ speed shutter หน่อยได้ไหมคุณก็ปรับเอานะครับ มันดีตรงนี้แหละโหมดของมันแล้วก็ต่อให้ถ่ายแบบถ่าย auto นะครับถ่าย auto เนี่ย กล้องมันก็ดีมากนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูว่าภาพมันเนี่ยดีจริงๆนะครับไม่ได้อวยไม่ได้โม้เลยเพราะว่าเราเนี่ยลองมาแล้วลองมากับแฟลชพัดซึ่งเป็น13ล้านตัวนี้เนี่ยเป็น8ล้านแต่ตัวนี้เนี่ยถ่ายได้ดีกว่าเก็บ flare ได้ดีกว่ารายละเอียดดีกว่านะครับมองแค่เลขอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องดูจริงๆนะครับข้อดีก็มีประมาณนี้นะครับมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างอย่างแรกเลยเนี่ยหลักๆเลยฝาหลังเนี่ยเป็นรอยง่ายมากนะครับดูจากแสงครับอาจจะเห็นเป็นรอยมือผมบ้างนะ คือมันเป็นรอยมือง่ายมากมันเคลือบเงามานะครับเป็นรอยง่ายมากเนี่ย ใส่เคสเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับแต่พูดถึงในกรณีที่คุณเนี่ยไม่ชอบใส่เคสนะครับมันก็จะ เป็นรอยนิ้วมือง่ายหน่อยนะครับต้องคอยหมั่นคอยเช็ดคอยอะไรนะครับลำโพงเนี่ยชาวบ้านเขาบอกมาว่าเบาแต่โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมถือว่ามันไม่ค่อยเบานะครับแต่สอบถามมาหลายๆท่านแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันเบา ผมก็เอาเบาก็เบาบอกให้หน่อยแล้วกันแต่ว่าเสียงที่ได้จากลำโพงเนี่ยใสแล้วก็มีมิติมากจุดต่อมาคืองานวิดีโอกลางคืนเนี่ยงานวิดีโอเขาเนี่ยถ้าเกิดเป็นกลางคืนนะครับถ้าเกิดเป็นกลางคืนแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่ากระตุกหน่วงแบบ แบบหน่วงจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมก็จะขึ้นวิดีโอมาให้ดูทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง ครับซึ่งเป็นจุดที่เสียดายนะครับที่ทำกล้องมาได้ดีขนาดนี้เลยเนี่ยแต่งานวิดีโอเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่หน่อยนะครับนี่เป็นจุดพิจารณาสำหรับคนที่ชอบอัดวิดีโอกลางคืนนะครับลงโซเชียลไม่ work ครับจะอัดคลิปลง Facebook โมชาวบ้านเนี่ยไม่ work แต่ถ้ากลางวันเนี่ยได้นะครับกลางวันเนี่ยลื่นปืดทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยแต่ส่วนสุดท้ายนะครับอันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยสเปคเนี่ยเป็นรองชาวบ้านเขาครับราคา 4,900 เนี่ย อย่างมือถือจีนเนี่ย ใน rate 4-5,000 เนี่ยมี Full HD แล้วมี Octa Core แล้วนะครับมี RAM 2 แล้วมี Storage 16 แล้วแต่ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณจะขับเอาสเปคไปเล่นเกมเนี่ยสู้ไม่ได้นะครับพูดเลยว่าสู้ไม่ได้นี้เนี่ยก็ขอจบการ review vivo y31 ตัวนี้ไว้แค่นี้นะครับอยากให้เราเพิ่มเติมอะไรอยากให้เรา งัดอะไรมันออกมาเนี่ยคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับดูจบแล้วก็ฝาก Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดดงกดด่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีเรียนเช้าแล้วก็เราง่วงซะเหลือเกินด้วยนะครับโอเควันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันบ๊ายบายครับ